สวัสดีครับ มื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปคุยกับยายอ้อยนะครับ พอดีซื้อของฝากมาให้ลาว ว่าลาวสิแซ่บบ่ เดี๋ยวไปหายายอ้อยครับ ของฝาก เป็นหมากแอปเปิ้ลครับผม ของสตีฟ จ็อบส์ <laughs> เอ้า โอ้ นี่เจอนะ เอ้า สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะ
โอ้ เว้าม่วนซะเนาะ เอา ซื้อของมาฝากเนาะ อันนี้เขาเอิ้นหยังเนี่ย บักหยัง
บักแอปเปิ้ลกับลิ้น อัน ไอ้สาลี่
สาลี่บ่
สาลี่
บักแอปเปิ้ลบ่
ค่ะ
เคยกินอยู่บ่เจ้า
เคยกินค่ะ
กินได้อยู่บ่
ได้
แข้วก็บ่มี <laughs> คือสิกินได้
ได้อยู่ค่ะ
แม่นบ่ เอาใส่เบิ่ง เบิ่งแกะ เอาหน่วยใดล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เอาหน่วยนี่บ่
จ้า
กินได้อยู่ติ <laughs> คือกินได้วะ <laughs> นะ แข้วก็บ่มี คือสิกินได้
ได้
จะให้กินเบิ่งเนี่ย
โอ้ย บ่ได้
เนี่ย คือว่าได้อยู่ซั่นน่ะ
บ่ บ่ได้
เอาลองกินเบิ่ง
มันกัดแบบใด
เอากัดจังได๋ล่ะ
มันกัด
เอาลองพยายามเลยติล่ะ มันต้องใส่ บ่ เอา กัด กัด เอาเฮ็ดจังได๋ล่ะ
มันกัดบ่ได้
เอาเร็วๆ กัด
กัดบ่ได้
เอาใส่ความพยายาม เอาลิ้นเขี่ยเบิ่ง <laughs> เอาเร็วๆ ติล่ะ
บ่ บ่ได้
โอ้ย เร็วๆ เฮ็ดจังได๋ให้มันได้ เอา เอาลอง บ่ได้ ลอง ลองเบิ่ง
ต้องอันมีดปาด
โอ้ มีดปาดบ่ เอ้า หยังคือสิกินได้วะ เอาเบิ่ง อย่าไป คุณยาย กินได้เพิ่นว่า กินได้อีหลีพุ้นติ ทุบออกก็ได้ตัว มันบ่มีมีด เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ
สวัสดีค่ะ
เว้าสิธรรมดา บ่ต้องแอคติ้งหลาย
สวัสดีค่ะ
บ่แม่น เอาแบบธรรมชาติ สวัสดีเว้ย
สวัสดีเว้ย
เออ เออ นั่นล่ะ บ่ต้องมา สวัสดีค่ะ ดอกแม่นบ่
เออ
เออ อันนี้มันบ่แม่นธรรมชาติ
เออ
เออ ธรรมชาติเจ้าน่ะ
เออ
เลี้ยงได้ สบายดี สบายดี เออ นั่นล่ะ
<laughs>
เอานี่กินจังได๋นี่ โอ้ย กินบ่ได้ ทุบ ทุบแม่มันซั่นเหรอ มีดบ่มี นี่กินทุบ อันนี้ เอา กินบาดนี่ โอ้ย ของฝาก อื้อหือ จังได๋ยาย
แซ่บ
แซ่บ แข้วบ่มีคือกินได้
ได้
ฮะ
ได้
เอากิน กินเบิ่ง เอ้ย โอ้ย แข้วก็บ่มี
อิหยัง
เอานั่ง เชิญ เชิญนั่งคุณนาย
ไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สดเนี่ย อย่ามาสัว กำลังไลฟ์สดอยู่ <laughs> เบิ่งนี่ยายลาวกินเนี่ย ยำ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  เอากินเข้าไป
แซ่บ
บาดมื้อหลังนี่สิซื้อทุเรียนมาให้กินเด้อ
<laughs>
แต่เจ้าต้องห้ามปอกให้กิน
โอ้ย
กินหมดเปลือก สวัสดีติล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เออ สบายดีบ่
สบายดีบ่ โอ้ย นางนี่สบายดีนะคะ
สบายดี คนบ่มีเวียกนี่นอน
คนบ่มีเวียก บ่มีเวียกมีงาน โอ้ย
คนมีเวียก
อยู่กับลูกชาย
ไผอยู่นำเจ้า
ไผอยู่กับเจ้า
เขาขายที่ 300,000
ผู้ใดล่ะ
3 ล้าน
ผู้ใดขาย
3 ล้าน 8
ผู้ใดล่ะขายที่สาม
3 ไร่
อยู่ไส 3 ล้าน 8
อยู่นี่ หน้าบ้านบักหลง
บ่ บ้านบักหลง
3 ไร่
หลง
หมู่กู
บ่ ไปขอเขามานะ ทีแรกเอามาซื้อเบียร์กิน
โอ้ นี่ฮ้าน ไอ้บ้านนี่เขาซื้อต่อ
บอกให้มาคุยกับท่านผู้ชม บ่สิไปเว้าพื้นชาวบ้าน เว้าเรื่องชีวิตสมัยเป็นสาวเบิ่งเบิ่ง
โอ้ ชีวิตเป็นสาว
สมัยตะกี้ไปอยู่ไสครับคุณยาย
คุณยายก็อยู่บ้านนาคุ้ยนี่ค่ะ
บ่แม่น บ้านนาคุ้ยนี่มันก็มาอยู่ตั๊ว แต่น้อยๆ พุ้นเป็นสาวไปอยู่ไสล่ะ
อยู่บ้านนาคุ้ย
บ่แม่น เจ้าอยู่พัทยา
บ่ อันนั้นมันเฒ่าแล้ว
เฒ่าจั่งใด
มีอายุแล้ว
มีอายุแล้วบ่
40 กว่าปีล่ะ
โอ้ 40 ปี ไปอยู่พัทยาใดครับ
พัทยาใต้
พัทยาใต้
ค่ะ
โอ้ ไปเฮ็ดอิหยังอยู่หั่นคุณยาย
ไปนวด
ไปนวด เป็นหมอนวด
จ้ะ
แปลว่าบีบคั้นคอคนนี่บ่
บ่แล้วค่ะ บีบเส้นค่ะ
บีบเส้นบ่
จ้ะ
บีบแล้วก็เสียเป็นง่อย
<laughs>
บีบเส้นบ่
จ้ะ
โอ้ อยู่แถวอันพัทยาใต้
จ้ะ
บอกที่อยู่ได้บ่
อันซอยวีระค่ะ
ซอยวีระ พัทยาใต้ จังหวัดอุบลราชธานี
บ่แม่น
จังหวัด
จังหวัดพัทยา เอ้ย จังหวัด เอ้ย อยู่พัทยา
จังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
เออ ชลบุรี ครับผม ชลบุรี ไปเป็นหมอนวดแผนโบราณอยู่ตอนนั้นนะครับผม คนแถวนั้นคือสิฮู้จักเจ้าเบิดเด้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเจ้าย่างไปไสเจ้าก็ฮ้องกากๆ อ้าว อ้าว
<laughs>
ฮ้องก้ากๆ ใส่เขา ฮ้องเฮ็ดหยัง เฉพาะแข้วบ่เหลือเนาะ
เออ
เขาถอนออกเบิด
<laughs> เป็นธรรมดา
แถวนั้นเขาชื่อหยัง
ฮะ มีชื่อเดียว
ชื่อหยังครับ
อัน ผู้ใดแน่เนาะ
คือคิดดนแต่ชื่อเดียวนี่
อัน พ่อใหญ่ อันนี้ กับอัน แต่ว่าบ้านเขาอยู่พี้
อ๋อ
บ้านเขาอยู่ อัน
เอาไปละ ถามชื่อไปฮอดไสแล้วเนาะ ไปฮอดบ้าน ถามว่าเจ้าชื่ออยู่ไส อยู่แถว คนแถวนั้นเขาเอิ้นคุณยายชื่อหยัง
ยายอ้อย
ยายอ้อยบ่
ค่ะ
นวดเนี่ย
หมอนวด
บีบคอ บีบเส้น
ยายอ้อย
ผู้ใดปวดคิงปวดหยังมาหายายอ้อย
แม่น
ได้เบิดทุกอาการ
ใช่
ครับ จากคนดีๆ กลายเป็นง่อย กลายเป็นเจ็บหลัง นวดบ่คืน <laughs> จั่งซี้บ่
เออ
โอ้ อายุเท่าไหร่ครับ
เออ
อายุเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้อัน 67 แล้วค่ะ
67 แล้ว
จ้า
ใกล้แล้วตินี่เนาะ
ใกล้แล้ว ใกล้สิตายแล้ว <laughs> ความตายแขวนคอคนบ่ย่าง
เอ้า กลอนผญาบ่ อันว่าความตายนี่แขวนคอสู่บาดย่าง
แม่น
อิหยังอีกบาด
ขี่รถจักรยานสามขาก็ยังล้มคือเก่า
ล้มแล้วเมาเนาะ
บ่ อยู่หน้าบ้าน
บ่ กินเหล้าอยู่บ่
บ่ กินเบียร์ค่ะ
ช่วงนี้บ่เคยกินเนาะ
บ่
ว่าบ่มีเงินซื้อ
เออ บ่ มีอยู่ก็บ่ซื้อ
บ่
บ่อยาก
โอ้
มันบ่คิดอยาก
เออ เดี๋ยวสิหาแนวมาให้ลาวกินอยู่ อ๋อ กินโซ่อีกนั่นเนี่ย
โอ้ย
อุตส่าห์ซื้อมาให้เนี่ย เอากินเบิด
เฮ็ดจั่งใด๋เนาะสิกัดได้
มันเป็นจั่งใดความรู้สึกแบบ
มันออกอาการหวาน
ยิงแข้วให้เบิ่งแหน่ โอ้ มันกัดได้อยู่บ่ เอาส่วนใดกัด
เอาส่วนเหงือก
เหงือกบ่ มันคือกัดได้
โอ้ยเนาะ <laughs> เหงือกก็กัดบ่ได้เว้ย
โอ้ย แต่สิตนเนาะ เออ เอา บาดหลังก็สิซื้อทุเรียนน่ะมาให้กับบักสีดา ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับผม ก็
ขอบคุณค่ะ
เป็นคลิปแรกเนาะ
คลิปแรก
ให้เบิ่ง
ให้เบิ่ง
ให้เบิ่งคุณยาย
ให้เบิ่งคุณยาย
เจ้าสิมาสอนความข้อยหยัง
<laughs>
เออ ก็เอาก็ฝากกับแฟนๆ แหน่ เผื่อมีผู้มัก
ถ้ามีผู้มักกัน มักยายอ้อยนี่ก็
กดไลค์
กดไลค์มาเด้อ
กดติดตาม
ติดตาม
เออ เดี๋ยวสิไปหานั่นแนวนู่นแนวนี่มาให้เบิ่งแก้เซ็ง
โอเคค่ะ
ครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์
เออ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
จ้า
กดติดตาม
เออ โอเค
นะจ๊ะคุณยาย
จ้า จ้า จ้า
บ๊ายบายนะครับ
บาย
จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บักกาเลย